สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ กับเพจซูซูกิทุกรุ่นโปรแรงสุดๆ by เซลโบวี่ค่ะ วันนี้นะคะโบวี่พามาชมรถแต่งกันอีกเช่นเคยนะคะ พามาดูสีเขียวพาสเทลค่ะ คันที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมนะคะ รอบๆตัวรถนะคะว่าแต่งแบบไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อ่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าดาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผ่อนงวดละเท่าไหร่ วันนี้โบวี่มีคำตอบให้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ เรามีสีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นสีไหนนะคะ เรานะคะทำให้ที่นี่เลยไม่ได้นำรถลูกค้าออกไปนะคะ ก็คือมีช่างนะคะ คอยติดตั้งอุปกรณ์อยู่ที่ศูนย์เลยค่ะ แล้วก็มีการรับประกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะล้อแม็กหรือว่าสติกเกอร์นะคะ ทางศูนย์เราก็รับประกันให้อีกนะคะในส่วนของหลังคานะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นสติกเกอร์นะคะ หลังคาดำแล้วก็หูกระจกสีดำค่ะ ล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ มีลายให้เลือกมากมายเลยค่ะ อ่า หรือว่าจะชอบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็มีให้เลือกเนาะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าอ่าโซนทางเหนือทางใต้นะคะ หรือว่าภาคกลางภาคอีสานอ่ามีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่เลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ซื้อรถออนไลน์นะคะ ก็ไม่ได้ยากนะ ก็คือเอ่อลูกค้าเนี่ยโอนจองเข้ามาบัญชีบริษัทโดยตรงเลย แล้วก็เดี๋ยวโบวี่นะคะ ก็จะนัดไฟแนนซ์ไปเก็บเอกสารโบวี่ขอแค่ลูกค้าเตรียมเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือน หรือถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็จะใช้สลิปสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองนะคะ ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายก็จะมีใบเสร็จนะคะ หรือว่าบิลสั่งของซื้อของต่างๆ มีหน้าร้านชัดเจนไหม มีสัญญาเช่าไหม หรือว่ามีใบประกอบการไหม ถ้าเกิดว่ามีนะคะ ก็จะทำให้การเช่าซื้อรถยนต์นะคะ ก็คือเป็นเรื่องง่ายนะคะ ก็รอผลประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ คุณลูกค้าก็จะทราบผลการอนุมัตินะคะ ขั้นตอนการจองรถก็คือลูกค้าเนี่ยเตรียมเอกสารนะคะ มีบัตรประชาชน มีมีสลิปการโอนนะคะ โอนจองเข้ามาบัญชีบริษัทโดยตรงเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีไฟแนนซ์นะคะวิ่งเข้าไปเซ็นนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันเลย อ่า คันนี้ค่ะก็จะเป็นสีฟ้า คือไม่ใช่สีฟ้าสีเทาโทษที ถามเขาถามเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นสีเทาแต่ว่าเป็นเทาอ่อนๆนะคะ อ่า วันนี้ก็จะไลฟ์ยาวนิดนึงเพราะว่ารอ รอรถเสร็จด้วย เพราะว่ารถที่กำลังเอารถไปล้างอยู่ก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอขอไลน์นะ วันนี้ <laughs> ก็ในส่วนของสองคันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมีจัดโปรโมชั่นอยู่นะ ฝั่งนี้นะคะ คันนี้เลยสีชมพูนะคะ ก็ออกรถนะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ และสติกเกอร์รอบคันแบบนี้เลย หรือถ้าใครอ่ะไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบสายแต่งนะคะ ก็เป็นแบบคลาสสิกสไตล์คลาสสิกตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ คันนี้นะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งล้อแม็กสติกเกอร์เบาะหนังนะคะ แต่งให้จัดเต็มเลย ใครที่อยากจะทดลองขับนะคะ ก็มาที่ศูนย์ได้เลยนะคะ มีลูกค้าอยู่จังหวัดศรีสะเกษบอกว่า เดี๋ยวจะขึ้นมาอยู่ก็ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเนาะเดี๋ยวโบวี่ก็จะได้เตรียมรถเตรียมอะไรให้ลูกค้าทดลองด้วยนะคะ นี่ค่ะ ของเรานะคะก็จะแต่งที่นี่เลยนะคะ ช่างก็จะติดตั้งสติกเกอร์นะคะ เนี่ยกำลังทำเลยค่ะ แล้วก็ชุดแต่งอยู่ที่นี่เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อยากสอบถามข้อมูลด้านการออกรถนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ ก็นึกถึงโบวี่ซูซูกินะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ